เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coins
เอาละครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับวันนี้ลุยแรงกันต่อครับทุกคน มาครับเจอกับ สี่สองสองสองครับโอ้โหเจอ ดี เค อาร์ อีกแล้วครับทุกคนแมตช์นี้ โอ้แมตช์ก่อนนี่ยัง ยังคาใจกับ ดี เค อาร์ อยู่ครับ <laughs> แมตช์ที่โคตรเหนียวอ่ะนะครับผมเจอตัวนี้อีกแล้วครับแมตช์นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแมตช์นี้มันจะเหนียวอีกไหมนะครับ มาครับคู่แข่งมาในชุดสีขาวครับส่วนฝั่งเรามาในชุดสีน้ำตาลแดงเลือดหมูครับ ออกบอลมาที่ฮอตตาคูต้าครับจังหวะนี้แทงมาที่ตุราม ตุรามให้มาที่ฟิลิปราม รามกับรามเจอกันเลยครับเดอะบรอยจังหวะนี้จิ้มแล้ว บอลทะลักเลยครับ เบเคนบาวเออร์คืนดีแก บอลออกมาที่เดอะบรอยแทงต่อจังหวะนี้ถึงเอโต้เอโต้อุ้ย จิ้มยาวครับจังหวะนี้ดีแกเข้ามือเลยครับโอ้ โห
Estuvo muy rápido, anticipó la jugada y se adelantó en el momento justo para salvar a su equipo.
เกือบได้ออกนำก่อนครับ จังหวะนี้ แล้วเอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้พีคให้นุนเยสหนึ่งสองการไม่ผ่านใจเย็นน้อง มาครับทีเดแคนไลท์ครับจังหวะนี้ แล้ว เบาลงมาในนี่ตัดได้เลยครับ ออกมาเมสซี่ เมสซี่เก็บบอลไม่ได้โอ้โหดึงหลอกเหรอดึงหลอก นี่จะหลอกใครไม่หลอกครับมาหลอกมอร์เดนี่ไม่ผ่านครับ ไปครับแทงต่อเนื่องจังหวะนี้เอโต้ได้ซัดไม่ผ่านนะครับ โอ้นิดเดียว มาเก็บได้ฟิลิปดาม
Están muy concentrados en ese sector del terreno de juego,
เดอะบอยซัดลูกนี้ ก็ยังติดอยู่เลยครับ
interceptando los pases del rival y anulando el circuito de creación.
ฟิลิปดามคืนมาที่โรชิกี้ครับ มาเกเรเล่หนึ่งสองเมสซี่หนึ่งสองอีกไหมไม่ได้ครับตรงนี้โดนแซะไปก่อน ครึ่งแรกเนี่ยยังทำอะไรกันไม่ได้เท่าไหร่ครับตอนนี้ เดี๋ยวไปต่อครึ่งหลังครับครึ่งหลังจะมันกว่านี้ไหมนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ โอกาสยิงไม่เยอะครับครึ่ง แรกคู่แข่งก็ยังไม่มีโอกาส
Arrinconó al rival
ครับเดี๋ยว มาดูครึ่งหลังครับว่าจะลูกเกมเปลี่ยนไหมครับ
sobre el final de esta primera parte y estuvo a punto de romper el cero.
เดอะบรอยมาที่เอ โต้
Fueron cuarenta y cinco minutos muy entretenidos.
ไม่ผ่านครับยังติดอยู่ดาวินนูนเยส
Y si mantienen ese nivel de intensidad,
ครับ ดาวินจะไป เองไม่ผ่านตูรามครับ
seguro que el gol no va a demorar en llegar.
ออก ข้างได้ทุ่มครับลูกนี้ มาที่ ลาฟาเอล ฟันเดอร์ฟาสเหรอใช่ไหมนะครับเมื่อสักครู่
Barcelona ha jugado mucho mejor que su rival durante los primeros cuarenta y cinco minutos.
มา จังหวะ นี้ครับ เดอะบรอยออกด้านข้าง มาที่ฟิลิปลามฟิ
Y si bien todavía no lo pudo plasmar en el marcador,
ลิปลามเข้า กลางไม่ได้ครับจังหวะนี้
si sigue jugando con la misma intensidad en este segundo tiempo, no me quedan dudas
แล้วดา วินมาแล้ว ไม่ผ่านตูรามนะครับแต่ว่า ไปจ่ายคืนให้เลยครับจังหวะ นี้
de que lo va a conseguir.
ดีแคนไลท์จี้เข้าหน้ามาจังหวะนี้โอ้ยแล้วบอลไปทะลักแบบนี้แล้วปาดมาเรียบร้อยเลยโอ้โห โดนก่อนอีกแล้วครับแมตช์นี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ออกนำไปแล้วครับโอ้ยดูความผิดพลาดครับตูราม
Si alguno todavía dudaba de su talento, era este equipo.
แล้วอา ราโคทำอะไรครับยืนอยู่ตรง นั้นแต่ไม่ดักบอลเลย
Por eso la gente lo adora.
โอ้ โดนเปิดก่อนเลยครับ มาตามทันไหมครับ มาดูแมตช์นี้ครับ เอโต้เอโต้มาที่เมสซี่ เมสซี่ตัดสายปั่นดีเกอาอีกแล้ว โอ้โห แต่ว่ามันก็ไม่มุมมากเลยครับลูกนี้ ดีเกอายังทำหน้าที่ได้ดีครับ เดี๋ยวดีแคนไลท์ครับ แทงมาลาโคเก็บได้ บอลทะลักมาที่เดอะบอย โมดิตหนึ่งสองกัน โมดิตเดอะบอย เดอะบอยแทง เอโต้เข้าขวาลูกนี้กดศูนย์เลยครับ อือหือ ยังเซฟเหมือนเดิมครับดีเกียร่างนี้ โอ้จะร่างไหนก็จะเหนียวไปหมดเลยมั้ยใช่ไหมเนี่ย อือหือมันจะเกินไปแล้วครับสำหรับดีเกีย
Se va a poner más interesante.
ลาฟินยา ลาฟินิยาครับ ลาฟินิยาจังหวะนี้ ไม่ผ่านครับ ลาฟินยานี่ก็ฟอร์มดีนะครับผมกับบาร์เซโลนานะฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ไป เข้ากลาง ออกมาที่โรชิกี้ โรชิกี้จี้ขึ้นหน้ามาครับ เอโต้พลิกได้หนึ่งสองเมสซี่ เอโต้ปานโอ้ยเข้ามือเลยว่ะ เอาเลยครับ เจอกับ ดี เค อาร์ อีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยปัญหาของเราไม่ใช่กองหลังครับ เป็น ดี เค อาร์ อีกแล้วครับแมตช์นี้ ไปกันที่ฟิลิปลามครับ หนึ่งสอง เอโต้ไม่ผ่าน ฟานเดอร์ฟ้าแทงมา มาเกเลเล่ ยัดมา เอโต้หนึ่งสอง เดอะบรอย เดอะบอยกดสูตรปั่นลูกนี้ อือหือไม่มีตัวซ้ำครับ แล้วคืนมาให้เราแบบนี้
A esta altura ya no puede darse el lujo de malograr ocasiones.
ยัดให้เมสซี่ โอ้ยไม่ผ่านครับ เกือบ ไป ยังได้อยู่ อุ้ย ลูกนี้ได้จะซ้ำเลยครับ แต่ยังไม่ไม่แบบ ไม่ได้มีโอกาสครับ มา พลิกมา หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอา เดอะบอย เดอะบอยพลิกเข้าขวาแล้วกดลูกนี้ เมสซี่ซ้ำเรียบร้อย โอ้โห กว่าจะได้ครับลูกแรกลูกเดียว โอ้โห เซฟอุตลุดเลยครับดิเกีย แต่ว่าดีที่ลูกนี้เชฟเซฟกับอ่าเซฟกระชอกนะครับผม เกือบไปครับ หนึ่งหนึ่งครับ มาลูกที่สองจะทันไหม
Intuyó que el arquero podía complicarse solo y al final tuvo su premio.
ฟานเวเคนบาวเออร์ มาที่ ชัวเมนี่
La pelota quedó boyando,
มากันที่เอ็มบัปเป้สาดยาวออกมา
solo fue cuestión de empujarla.
ปาโลมาที่นี่ครับ แทงออกมาเดบรอย มาบุกต่อเนื่องครับจังหวะนี้ อุ้ย แทงไม่ผ่านครับลูกนี้ เกือบไป
Este gol les dio una inyección de energía.
ดักได้ครับตุลาม
¿Será suficiente para llevarse los tres puntos?
ดิเกียจะเหนียวอยู่แล้วใช่ไหมครับแบบ นี้ โอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเหนียวครับ อย่าเพิ่งเหนียวใจเย็นไม่ได้ยิง โอ้โห เสียดายเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็ อุ้ยนาทีเนี่ยไม่เหลือเลยครับ โอ้โห จบเกมครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ เสมอก็เหมือนแพ้อะ <laughs> โอ้ดิเกียแม่งโคตรเหนียวครับ อืม คู่แข่งมีโอกาสแค่หนึ่งครั้งครับ ฝั่งเราเก้าครั้งโอกาสแปดแต่ว่า ลูกยิงมันก็พอที่จะเซฟได้อยู่นี่แต่ว่าดิเกียแม่ง top form จัดๆเลยครับแมตช์นี้
Los dos tuvieron chances de ganar.
โอ้เก็บแต้มไปแปดจุด
Me parece que el resultado es justo por cómo se dio el desarrollo.
ห้าเลยนะครับ อ่าเจ็ดจุดเจ็ดจุดห้าครับ <laughs> ขอไป เรียกว่าเหนียวเหนียวกว่าทุกตัว โอ้โหโคตรเหนียวครับเจอกับ ดี สอง แต่ว่าเซฟจัดๆเลยแมตช์นี้ก็ ต้องยอมเลยครับดีแยโคตรเหนียวครับแมตช์นี้เหนียวอีกแล้วครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม